สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน
หน้า
คลิปนี้เป็นคลิปที่สำคัญมากๆสำหรับยายหวังเลยค่ะ
อีหน้าฟ้า จ้าเป่าต่อเลยยาย
ยายหวังเอาความทรงจำดีๆที่มีกับแม่
ลุมเจ็บแต้ม
มาลงไว้ไว้ใน ยูทูบ นี้ด้วยนะคะ
เจ็บแดง
อีแสงเขียวมา
เป็นคลิปบางส่วนเท่านั้นค่ะ
อีแสงเขียวหมาก
เขียวมาเลยก็เลี้ยงกล้วยเลี้ยงงัว
แม่จากไปเป็นนางฟ้าสองเดือนกว่าแล้ว
เลี้ยวมากแล้วก็เลี้ยงควายเลี้ยงงัว
คิดถึงแม่ทุกวันเลย
งัวหายก็อีเมียดา
งัวเฮาหายก็อีแม่เฮาด่า
ต้องขออภัยเพื่อนๆค่ะ ยายหวังบันทึกเสียงลงไปไม่ได้เลยจริง
ปลาก็เห็นนกเขียนแดง
เต้นเข้าป่าก็เห็นนกแก้มแดง
ๆคลิปนี้นะคะพาแม่มานั่งเล่นสนามเด็กเล่น ก็ให้แม่ขึ้นนั่งชิงช้า แม่ก็เลยสอน
เต้นเต้นเอ้ยเห็นควายเฮาบ
ร้องเพลงชิงช้าค่ะ
่
เห็นบ่แกก็กินยาน้องโง่
เห็น
คุณแม่คำธรรมนาม ได้จากลูกๆไปเมื่อวันอังคารที่สองพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิริอายุ เก้าสิบหก ปี ขอให้คุณแม่ไปสู่ภพภูมิที่ดี ไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ คุณแม่จะอยู่ในใจลูกๆตลอดกาล ด้วยความรักและอาลัยยิ่ง อันพระคุณแม่นับขนา เกินกว่า ยากหา ไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่ นี้ รวมแผ่นฟ้า มหา นาที พระคุณแม่นี้ มากเสียยิ่งกว่า ตั้งแต่ยายหวังจำความได้ แม่จะลุกขึ้นมาใส่บาตรทุกวันทุกวัน และอายุแม่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ปี แม่ก็นำเงินฝากทั้งหมดมาทำบุญกฐิน แม่ถือว่ามันเป็นบุญใหญ่ถ้าได้ทำบุญกฐินนี้ ลูกๆก็ช่วยกันทำ เพราะถือว่ามันเป็นความสุขทางใจของแม่ พอถึงวันหยุดลูกๆก็จะพาแม่ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆค่ะ จะได้ไปเปิดหูเปิดตา ตั้งแต่แม่เดินได้จนถึงเดินไม่ได้เลยพากันไป เดินไม่ได้ก็ให้นั่งรถเข็นไปค่ะ วันนี้พาแม่มานั่งชมริมชายทะเลนะคะ มาดูเรือด้วย แล้วก็มากับพี่ชายคนโตด้วยค่ะ ที่เห็นนั้นเป็นพี่ชายคนโตยายหวังค่ะ
เออ
ลูกชายยายหวังค่ะ <laughs> กำลังหอบคุณยายคำ
เสียเลยนี่ เออพอได้อารมณ์เสียเลย ลูกมิ่งทำกันงามบ่พอ
แม่ยายหวังนะคะเขาชอบนั่งซบ
แม่
ชอบให้กอดชอบนั่งซบใกล้ๆ
ก็สิตัดผม
มาเล่นสนามเด็กเล่นกันค่ะ
หน้าป้าคง
ปีหน้าป้าปรุง
เห็นแต่คนเฒ่าออก
จะเป่าต่อแล้วย่า
อีลุมเจ็บแตง
อีลุมเจ็บแป้ง
อีแสงเขียวมา
อีแสงเขียวหมาก
เขียวมาเลยก็เลี้ยงกล้วยเลี้ยงงัว
เขียวหมากแล้วก็เลี้ยงควายเลี้ยงงัว
งัวหายก็อีแม่หาได้
งัวเฮาหายก็อีแม่เฮาด่า
เห็นเขาป่าก็เห็นนกแจ้นแว่น
เต้นเข้าป่าก็เห็นนกแจ้นแว่น
แจ้นแว่นเอ้ยเห็นกล้วยหาบ่
แจ้นแว่นเอ้ยเห็นควายเฮาบ่
เห็นบ่แพ้ก็กินยาน้องโง่
เห็นบ่แพ้ก็กินหญ้าน้องโน่
บ่เห็นโตเห็นแต่คอลงโคง
บ่เห็นโต
เสียงแต่เสียงแต่คอลงโคง
เห็น เห็นแต่ขอลงคง
แต่บทเถาะ
ดี ทำสวยให้แม่ต่อจ้ะ
คลิปนี้เป็นการตัดผมให้แม่เป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ก้มนะเด้อแม่เด้ออาสิเอามองข้อห้ามไม่ออกเด้อแม่เด้อก้มเด้อแม่เด้อก้มก้ม ก้ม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  ก้มก้มก้มอือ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  ก้มก้มเด้อแม่เด้อ ก้มก้มอุตสาหกันอุตสาหกัน ก้มเด้อแม่เด้อก้มเด้อก้มเด้อ เก็บรายละเอียดจักหน่อยแม่บ่ก้มให้ <laughs> ก้ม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  ก้ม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  แม่เห็ดข้อแข็งแข็งอยู่ ทางพี่ทางพี่ ทางพี่ทางพี่ เฮ็ดเบิ่งงามบ่ งามบ่ งามบ่งามบ่ ก้มอีกเบิ่งจังหน่อยก้มเบิ่งนะแม่ก้มเบิ่งก้มเบิ่ง ก้มเบิ่งก้มเบิ่ง
ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ
แม่ก้มให้บ่เป็น
เดี๋ยวคลิปหน้ายายหวังจะพาไปสักการะพระพุทธรูปปางไสยาสน์ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามค่ะ
จับกันกดคอก้มเอา
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
โอเคงามแล้วมันนี้นั่งนั่งนั่งต้องต้อง